ป้าพร
เอาชมพู่
ป้าพรมาทำอะไรเหรอ
เอาก็มาทำงานไง เจ๊จ้างมาทำงาน
มาทำหลายวันแล้วเหรอ
อ๋อได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว
เหรอ งั้นเดี๋ยวหนูกลับก่อนนะ ไหนพี่นิวบอกว่ายังไม่รับพนักงานไง
อ้าวนั่นชมพู่เหรอคะพี่พร
ใช่ค่ะ ชมพู่แวะมาทักทาย
เอ้า พี่วันนี้ไม่ทำงานเหรอคะ
อ๋อ ไม่ได้ทำแล้วค่ะ
หยุดเหรอคะ
อ๋อ ไม่ได้ทำที่นี่แล้วค่ะ
เอ้า พี่ออกแล้วเหรอ ได้งานใหม่เหรอคะ
โอ้ยยังค่ะ
อ๋อ เออ แล้วพี่จะไปไหนคะเนี่ย
จะไปเยี่ยมแม่ที่โรงพยาบาลนะคะ แม่ไม่สบายนอนโรงพยาบาลมา2 อาทิตย์แล้ว
ชมพู่
พี่นิวสวัสดีค่ะ
เออพอดีว่าช่วงนี้งานที่ร้านยุ่งอ่ะ อยากกลับมาทำไหม
กลับมาทำได้เหรอคะ
อืม ได้ งั้นพรุ่งนี้มาทำงานนะ
ขอบคุณค่ะพี่นิว หนูจะปรับปรุงตัวและจะตั้งใจทำงานค่ะ
เจ๊คะ เดี๋ยววันนี้เติมของเสร็จช่วงบ่ายจะทำความสะอาดชั้นนะคะ
เยี่ยมมากเลยจ้ะชมพู่เก่งมาก very good
พี่พีคจะไปไหนน่ะ
จะไปทำความสะอาดชั้น
พี่พีคฝากทำความสะอาดชั้นนี้หน่อยนะ หนูไปเข้าห้องน้ำก่อน
ลูกค้ารับเป็นเคลียร์โน้ต10ลังใช่ไหมคะ ได้ค่ะ ได้ได้เดี๋ยวเจ๊จัดการให้ค่ะอ๋อว่าแต่น้ำพริกไปไหนอะเห็นตั้งแต่เช้าแล้วก็ไม่เห็นอีกเลย
เจ๊คะเจ๊หนูว่าจะย้ายพวกรองพื้นไปไว้กับครีมซองอะค่ะ จะได้เป็นระเบียบ
ดีจ้ะชมพู่ทำดีมากทำเลยทำเลยจ้ะ
งั้นย้ายพวกนี้ไปอยู่ด้วยกันดีกว่า มันจะได้ดูน่าซื้อ
น้ำพริก
ค่ะเจ๊
วันนี้หายไปไหนมาทั้งวัน
เออหนู
แล้ววันนี้ได้งานอะไรบ้างทำหรือไม่ทำหรือแอบไปอู้งานที่ไหน
เปล่านะคะเจ๊คือหนูทำ
บอกไว้ก่อนเลยนะ เจ๊จ้างคนมาทำงานไม่ได้จ้างมาเล่น
เราก็ทำงานตลอดไม่เคยนั่งเล่นเลยนะ
ทุกคนมารับเงินเดือนจ้ะ เดี๋ยวเจ๊จะได้ออกไปธุระ
ค่ะเจ๊
ค่ะเจ๊
ต่างออกแล้วเย็นนี้ฉันไปกินชาบูดีกว่าฉันจะไปตัวเปล่าไม่ได้ มาแล้วค่ะเจ๊
โอ้ยชมพู่วางก่อนก็ได้ไหมขนไก่น่ะ
ไม่เป็นไรค่ะเจ๊ เดี๋ยวรับเงินเดือนเสร็จไปปัดฝุ่นต่อ
อ่ะ เดือนนี้เจให้ชมพู่พิเศษด้วยนะ
จริงเหรอคะเจ๊ขอบคุณนะคะ
อ่ะ อันนี้ของน้ำพริก เจไม่ได้ให้พิเศษนะ ถ้าอยากได้เงินพิเศษก็ต้องขยันทำงานเหมือนชมพู่ เข้าใจไหม
เจ๊คะหนูขอไปปัดฝุ่นต่อก่อนนะคะ เสร็จแล้วจะไปจัดบิ๊กอายลูกค้าจะได้เลือกง่าย
เก่งมากเลยจ้ะชมพู่ เฮ้ย อภิชาติลูกน้องจริง ๆ เลย
นิวลูก
แม่
นี่มิทีน แฟนแม่เขาจะเข้ามาอยู่บ้านเรานะ
สวัสดีครับน้องนิว
จะเรียกน้องทำไมลูกพี่น่ะรุ่นเดียวกันกับเธอ
ว่าไงนะ แม่จะเอาผู้ชายที่รุ่นเดียวกับหนูมาเป็นพ่อเลี้ยงหนูเหรอ แม่คิดได้ยังไง
แต่มิทีนเขาเป็นคนดีนะลูก อายุเป็นเพียงตัวเลข
เธอคิดจะมาเกาะแม่ฉันใช่ไหม ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะฉันไม่ยอม
นิวหยุด แม่ท้อง แม่ท้องได้5 เดือนแล้ว ถ้าแกไม่ยอมรับ น้องในท้องก็ไม่มีพ่อเหมือนแกนั่นแหละอยากให้มันเป็นแบบนั้นเหรอ
แม่
พี่พรครับ ถ้าลูกพี่ไม่สบายใจไปอยู่บ้านผมไหม
พี่ให้นิวอยู่คนเดียวไม่ได้หรอก พี่เป็นห่วงลูก อดทนหน่อยนะมิทีน
ครับ ผมจะอดทนเพื่อลูกของเรา พี่พรครับ ผมไปทางนอกแป๊บนึงนะ
ค่ะ
ฉันจะต้องตามไปสืบความจริงให้ได้แม่ฉันจะได้ตาสว่างสักที นั่นไง มีแฟนเด็กอยู่แล้วแล้วมาหลอกแม่ฉันจริงๆด้วย
เดี๋ยววันหลังเรานัดเจอกันใหม่นะ
ที่แท้ก็มาหลอกเอาเงินแม่ฉันมาให้นางนี่
เดี๋ยวครับ ผมซื้อกล้วยกับหมักมอนไข่มาฝากครับ เห็นแม่บอกว่าคุณชอบกินหมักมอนไข่กับกล้วยน้ำว้า
อย่ามาทำตัวเป็นพ่อที่ดีอยู่แถวนี้ ออกไป อย่ามายุ่งกับฉัน ฉันไม่กิน
อะไรกันนะนิว
แม่รู้ไหมว่ามันมีแฟนอยู่แล้วแล้วมันมาหลอกแม่ แม่ตาสว่างสักทีเถอะ
อย่ามาพูดแบบนี้นะนิว ทำไมทำตัวก้าวร้าวแบบนี้แม่ไม่เคยสอน
พี่พรอย่าว่าลูกเลยครับ
ไม่ต้องมาเป็นคนดี ฉันไม่โง่เชื่อเธอหรอก มีแต่แม่ฉันนั่นแหละที่โง่
นิว โอ๊ยปวดท้อง โอ๊ยปวดท้อง
พี่พรพี่พร
โอ๊ยปวดท้อง อุ๊ย ร้านนี้มีตัวทดลองด้วย แป้งเนื้อดีจังเลยราคาเท่าไหร่เนี่ยโห100 กว่าบาทเลยเหรอ ไม่มีตังค์ซื้อหรอก
ทำได้นะคะ
เดี๋ยววันหลังมาดูใหม่นะคะ วันนี้รีบ
อ๋อค่ะ ป้าคนนี้มาลองแป้งทุกวันแต่ไม่เห็นเคยซื้อเลย มาทาทุกวันแต่ไม่เคยซื้อ แบบนี้เอาไปซ่อนซะเลย ดูสิจะทาอะไร
ฮะ ตัวทดลองหายไปไหน
สวัสดีค่ะคุณพอลล่า <gasps> นี่คุณไม่ได้แต่งหน้ามาเหรอ
ค่ะ คือว่า
กฎของที่นี่คือต้องแต่งหน้ามาทำงาน คุณลืมเหรอคะ
พี่ขอโทษค่ะ พอดีแป้งพี่หมด
คนอื่นที่เขาพร้อมทำงาน รอคิวอีกเยอะนะคะ
ค่ะ
โอ้ขอโทษครับ
โอ้ ขอโทษค่ะ
น้องเป็นอะไรไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรก็ดีแล้ว
พี่เขาหล่อมากพี่เขาหล่อมากอะนิวเมื่อกี้ฉันเดินชนพี่คนนึงเขาหล่อมาก
โรงเรียนเรามีคนหล่อด้วยเหรอเธอ
มีสิคนหัวโล้นๆอ่ะโคตรแบดเลยอ่ะ
หัวโล้นๆที่เหมือนท้าศึกใหม่อะเหรอ อ๋อ พี่มิทิน
ชื่อพี่มิทีนเหรออ้ายหล่อมากสเปคฉันเลยแก
ไปเลย
จะดีเหรอ
ไปเอดี
พี่มิทีนคะ
ว่าไงครับ
หนูขอแชทพี่มิทีนได้ไหมคะ
ได้สิครับ ไม่มีปัญหาเลย
ค่ะ
แหมชมพู่ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เชียวนะอย่างกับคนมีความรัก
ฉันว่านะแกพี่มิทีนน่ะชอบฉันแน่เลย
เขาบอกเธอเหรอว่าเขาชอบเธออะ
ก็เปล่าหรอก แต่เราคุยกันทุกวันเขาตอบแชทฉันเร็วมากเลยแก
โอ๊ยก็แค่ตอบแชทปะ
ถ้าเขาไม่ได้ชอบฉันอ่ะเขาจะตอบแชทฉันทำไม พี่มิทีนคะ
เอ้าว่าไงครับ
วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์วันแห่งความรัก นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ เอ้าว่าแต่น้องชื่ออะไร
เอ้าก็หนูชื่อชมพู่ไงคะที่เราคุยแชทกันทุกคืนน่ะ
อ๋อ น้องชมพู่ น่ารักจังเลยนะครับ
เนี่ยฉันบอกแล้วพี่มิทีนเขาชอบฉัน
เขาขอเธอเป็นแฟนแล้วเหรอ
ยังหรอกแต่เขาชมฉันว่าฉันน่ารักอ่ะ
ฮะก็แค่ชมว่าน่ารักไม่ได้บอกว่าชอบปะ
นิวพาฉันไปซื้อเครื่องสำอางหน่อย
เธอจะแต่งหน้าเหรอ
ใช่ ฉันต้องสวยกว่านี้รอวันที่พี่มิทีนมาขอฉันเป็นแฟน ฉันต้องแต่งหน้าแบบไหนดี
รัก จะเรียกอะไรก็เรียกเลยนะ
เธอ นั่นพี่มิทินหรือเปล่า
ฮะพี่มิทีน
อ่ะน้องชมพู่
พี่มิทีนมีแฟนแล้วเหรอคะ
ครับนี่มะเหมี่ยวแฟนพี่เอง
ไม่จริง ไม่จริง
ชมพู่ ชมพู่
เดี๋ยวทำไมพี่ทำกับฉันแบบนี้อ่ะเนี่ย
ก็พี่เขาไม่ได้ชอบเธอพี่เขาแค่เป็นคนอัธยาศัยดี
คุณซื้ออะไรนี่
ก็มาเหมียวไง นี่คุณจำเมียตัวเองไม่ได้หรือไง
ฮะมะเหมียวโอ้ยปวดหัวโอ้ยปวดหัว
มิทีนมิทีน
ปวดหัว โอ้ย ที่นี่ที่ไหน เฮ้ยนี่บ้านเรานี่ เราจำทุกอย่างได้แล้ว
มิทีนฟื้นแล้วเหรอ
มะเหมียว
เธอจำเราได้แล้วเหรอ
จำได้แล้วเราก็จำได้ด้วยเธอไม่รักเรา
เราขอโทษ
ไม่ต้องหรอกเราจะกลับไปหานิว
มิทีนอย่าทิ้งเราไปนะเราขอโทษ
เราไม่รักเธอแล้วเราจะไปหานิว
เราท้อง
ฮะ
เราท้องได้3 เดือนแล้วเธอจะทิ้งเรากับลูกไปอย่างนั้นเหรอ
นิว
มิทีนเธอกลับมาหาเราแล้วใช่ไหม
เราขอโทษนะเราต้องกลับไปหาดูแลครอบครัว
ไหนเธอบอกว่าจะไม่ลืมเราไง
มะเหมียวท้อง ลูกเราต้องมีพ่อเธอก็ยังอยู่ในใจผมเสมอนะ
ร้านนี้แหละเป็นร้านของแม่เพื่อนฉันสมัยเรียน
ใช่ป้าคนที่ใจดีใจดีไหมที่ชอบไปรับลูกอยู่โรงเรียนน่ะ
ใช่แกเพิ่งเปิดได้ไม่นานเดี๋ยวเราเข้าไปอุดหนุนแกกัน
ยายอ้ำ ฉันบอกเธอแล้วให้เช็ดฝุ่นดีๆ อันนี้เอามาไว้ตรงนี้ทำไม ฉันไม่ให้เอาไว้ตรงนี้
ขอโทษค่ะ เดี๋ยวเอาไปเก็บให้นะคะ
ต้องให้บอกบอกทุกวัน
คุณแม่สวัสดีค่ะ
อ้าวนิวลูก มาได้ยังไงลูก
พอดีหนูผ่านมาแถวนี้อะค่ะก็เลยแวะมาเยี่ยมได้ยินว่าคุณแม่เปิดร้านใหม่
จ้าลูก แม่เพิ่งเปิดร้านใหม่ เดินชมกันก่อนนะ ตามสบายนะลูก
ค่ะ
แม่ค้าคะ ตัวนี้มีแบบหลอดไหมคะ
ยายอ้ำอยู่ไหน มารับลูกค้าเลยปล่อยให้มาถามฉันได้ยังไง
อ๋อค่ะค่ะได้ค่ะ
บอกกี่ครั้งแล้วว่าให้ดูแลลูกค้า
คิดเงินค่ะ
59 บาทค่ะ
แม่ค้าลดได้ไหมคะ
ของซื้อของขายมาขอลดได้ยังไง ถ้าฉันลดให้เธอฉันก็ขาดทุนนะสิ กว่าฉันจะเก็บเงินมาซื้อของเปิดร้านได้แบบนี้นะ มาขอลดราคากันได้ง่ายๆได้ยังไง บอกไว้ก่อนเลยนะ ไปซื้อของร้านไหนก็อย่าไปขอลดสุ่มสี่สุ่มห้ารู้ไหมกว่าเขาจะหาเงินมาซื้อได้น่ะ
เธอ ปกติป้าคนนี้ไม่ค่อยพูดไม่ใช่เหรอ
นั่นน่ะสิ แต่ก่อนแกไม่ได้เป็นแบบนี้นะ
จ่ายเงินมาถ้าไม่พอใจก็ไม่ต้องเอา
ค่ะค่ะค่ะ ไม่ต้องทอนนะคะ
ฮัลโหล ร้านนานาสอบนี่เหรอ ที่เป็นร้านสีชมพูงี้ใช่ไหม ครับครับ
พี่นิวพี่นิวดูผู้ชายคนนั้นสิสกปรกมากเลย
สวัสดีครับ มีครีมกันแดดไหมครับ
อยู่ทางนั้นเลยค่ะ
แล้วมันตัวไหนแล้วเนี่ย
พี่นิวดูสิสภาพแบบเนี้ยคงมาซื้อครีมซองละ20 บาทแน่เลย
แม่ค้าครับ หาครีมช่วยผมได้ไหมครับ
ค่ะ หาครีมตัวไหนอยู่คะ
เป็นกันแดดหลอดสีม่วงครับ
อ๋อ ตัวนี้หรือเปล่ากันแดดดีเซ่ไดฟูกุ
แต่ผมอยากได้แบบหลอดมีไหมครับ
มีแต่แบบหลอดนะ200 กว่าบาทเลยนะ ตังค์พอจ่ายเหรอ
เอาแบบหลอดสามหลอดครับ
ที่นี่ไม่ใช่ร้านของเล่นนะ แต่งตัวก็ซกมกมอซอมาสั่งกันแดดสามหลอดตลก
ใช่ สภาพแบบเนี้ยคงไม่มีปัญญาจ่ายหรอก
พี่รักแบบนี้นะใช่ไหม
พี่นิวพี่นิวเขาใช้ iPhone 16 Pro Max เลยนะ
เปลี่ยนเป็นหกหลอดเลยใช่ไหม โอเคครับ
พี่สภาพแบบนี้ไม่ได้เป็นคนสวนเหรอ
ผมเป็นคนสวนครับ แต่เป็นเจ้าของสวนทุเรียนครับ
นี่ค่ะนี่ค่ะกันแดดไดฟูกุเอาหกหลอดใช่ไหมคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ ขอโทษจริงๆนะคะ นี่ค่ะ
ไม่เป็นไร คนหล่อให้อภัย